สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับสำหรับคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับในสัปดาห์นี้นะครับคาบที่สองของเรานะครับวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของชนิดของคำนะครับเมื่อวานเราเรียนในส่วนของคำนามไปถูกไหมนะครับป .สี่ เนี่ยดีอย่างหนึ่งตรงที่เราเรียนสองวันติดกันนะครับมันก็ทำให้เราได้รับเนื้อหาที่ต่อเนื่องกันนะครับเมื่อวานอ้าวเดี๋ยว ไปสู่จอหลักกันดีกว่า นะครับเมื่อวานเนี่ยครูโอ๊ตได้พูดถึงเรื่องคำนามไปนะครับนะทบทวนเล็กน้อยนะ ใครที่การบ้านยังไม่เสร็จก็เอาจัดการให้เรียบร้อยนะครับ คำนามนะทบทวนเมื่อวานนะครับคำนาม นะคำนามคือคำใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของถูกไหมอะไรที่เป็นชื่อคำนามนามแปลว่าชื่อใช้เรียกอะไรก็แล้วแต่ที่มีชื่อถือว่าเป็นคำนามหมดเลยนะครับ แบ่งเป็นสองอย่างที่โค้ชบอกเมื่อวานคือ อ่า อ่าวิสามัญถูกไหม นะครับกับ สามัญนะครับ สามัญเนี่ยก็คือไม่เฉพาะนะครับนะ ไม่เฉพาะเจาะจงคือมีหลายอย่างนะพูดง่ายๆคือมีหลายอย่าง นะครับคำนามอ่ะเขียนไม่สวยเขียนไม่ นะครับไม่เฉพาะคือคำนามที่มีหลายอย่างนะครับเช่นบอกว่าหมาก็ไม่รู้ว่าหมาตัวไหนจำได้ไหม นะครับไม่เฉพาะ แต่ถ้าเป็นวิสามัญจะมีความเฉพาะนะครับเช่นบอกว่าโรงเรียนวัดช่างเหล็กเนี่ยเห็นไหมจะมีความเฉพาะว่า เอาเขียนคำว่าเฉพาะผิด นะครับสมมติโค้ชบอกว่าโรงเรียนถ้าบอกว่าโรงเรียนเฉยๆก็จะเป็น ก็จะเป็น ไม่เฉพาะแต่ถ้าบอกว่าโรงเรียนวัดช่างเหล็กนะครับก็จะเป็นความเฉพาะเจาะจงนะครับ ลักษณะนี้จะเป็นลักษณะของ คำนามวิสามัญนะครับส่วนวันนี้จะเป็นเรื่องของคำสรรพนามนะครับคำสรรพนามเนี่ยมีหน้าที่ในการใช้แทนนามนะครับนะตามความหมายนะครับนามคือนามคือชื่อถูกไหมสรรพนามคือใช้แทนชื่อนะครับคำว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้แทนชื่อถือว่าเป็นคำสรรพนามนะอ่ะมาดูอะไรบ้างใช้แทนชื่อนะครับมีบทกลอนมาให้อีกแล้วนะครับหนูฉันผมเธอเขาเราใต้เท้าข้าพระพุทธเจ้าและอาตมาพระองค์ท่านคุณการหรือหรือเจ้าข้า ใช้ในการสนทนามาช้านานคำเหล่านี้แทนคำนามยามเรียกชื่อเห็นไหมแทนคำนามนะครับหรือแทนชื่อนั่นเองนะครับ นะแทนคำนามหรือแทนชื่อนะครับ ภาษาสื่อบอกฐานะตามกล่าวอ่ะ ควรเลือกใช้ให้เหมาะเพราะ ให้เพราะเหมาะแก่การทั้งบุคคลสถานที่จะดีเออคือใช้ให้เหมาะกับเวลาและสถานที่การตัวนี้แปลว่าเวลานะลูก นะคำว่าหนูฉันผมเธอเขาอะไรเหล่านี้คือคำสรรพนามหมดเลยนะครับคำเหล่านี้เราใช้แทนชื่อถูกไหมเช่น ครูโอ๊ตเนี่ยอ่านี่คือครูโอ๊ตถูกไหม ที่นั่งอยู่ตรงจอมุมล่างเนี่ยคือครูโอ๊ตถูกไหมถ้าครูโอ๊ตจะเรียกแทนตัวเองนะครับครูโอ๊ตจะเรียกแทนตัวเองว่าผมก็ได้ อ่าเป็นหนึ่ง เปลี่ยนจอยังไม่รู้นะ อ่ะนะครับ นะครับ สมมุติ มีคำว่าโค้ชมีคำว่าฉันอยู่ตรงนี้นะโค้ชจะยกตัวอย่างง่ายๆว่าโค้ชเรียกแทนตัวเองว่า โค้ชเรียกแทนตัวเองว่าครูโอ๊ตถูกไหมแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าครูโอ๊ตอยากไม่ไม่อยากเรียกแทนตัวเองว่าครูโอ๊ตโค้ชเปลี่ยนเป็นคำว่าผมได้ไหม ผมได้ไหมได้นะครับเรียกตัวเองว่าผมก็ได้เรียกแทนตัวเองว่าฉันก็ได้นะครับหรือเวลาครูโอ๊ตไปคุยกับพระนะครับโค้ชก็อาจจะเรียกผมอ่าเรียกตัวเองว่า อ่ากับผมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือ โค้ชบวชโค้ชบวชโค้ชก็ต้องเรียกแทนตัวเองว่าอาตมาถูกไหม พอโค้ชเรียกไปเรียกคนอื่นเรียกใครก็แล้วแต่โค้ชคุยกับเพื่อน เวลาคำที่เรียกเพื่อนเนี่ยถ้าไม่เรียกชื่อก็ต้องเรียกคำใดก็แล้วแต่ที่เอามาแทนชื่อเช่นคำว่าคุณ เห็นไหมคุณนะหรือเรียกคำว่าเธอนะเธอเธออะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะครับนี่คือคำหน้าที่ของคำสรรพนามคือใช้แทนชื่อนะครับเพราะการสนทนาเนี่ยเรียกเรียกชื่อบ่อยจนเกินไปมันอาจจะได้นะถ้าในบทสนทนาได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นภาษาเขียนนะครับเวลาเราเขียนเนี่ยเขียนจดหมายหรืออะไรแบบเนี้ยเราจะเรียกชื่อเขาตลอดทั้งจดหมายเนี่ยมันมันมันดูไม่สละสลวยนะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นสรรพนาม บ้างก็ได้นะครับ อ่ะทีนี้คำสรรพนามเนี่ยมันมีกี่แบบนะครับความจริงสรรพนามเนี่ยมีหกชนิดนะเมื่อวานบอกไปแล้วคำนามมีห้าชนิดแต่เรียนสองชนิดถูกไหมวันนี้คำสรรพนามมีหกชนิดนะครับถ้าเอาเต็มๆมีหกชนิดแต่วันนี้ครูโอ๊ตใจดีสอนเพียงแค่ชนิดเดียว นะครับชนิดเดียวนะครับ คำคำนามอาคำสรรพนามชนิดนี้เรียกว่าบุรุษสรรพนามนะครับ บุรุษบุรุษสรรพนามบุรุษที่แปลว่าผู้ชายนะ นะครับ บุรุษสรรพนามนะครับคือคำสรรพนามที่ใช้บอก นะครับบอกลักษณะของของคนนะครับว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร เป็น เป็นคนไหนในบทสนทนานั้นนะครับ เช่นเช่นอ่ะฟังอาจจะฟังไม่เข้าใจต้องดูตัวอย่างนะครับ อ่าบอก หนังสือเขาบอกว่าสรรพนามคือคำที่ใช้แทนนามถูกไหมก็มีหลายมีหลายชนิดเลยตามที่โค้ชบอกคือมีหกชนิดแต่วันนี้เราจะรู้จักกันแค่บุรุษสรรพนามนะครับซึ่งบุรุษสรรพนามเนี่ยมันก็แยกออกไปเป็นสามชนิดนะครับ คือสรรพนามบุรุษที่หนึ่งบุรุษที่สองและบุรุษที่สามนะครับ บุรุษที่หนึ่งสองสามเนี่ยมันมีความแตกต่างกันตรงนี้นะครับนะบุรุษที่หนึ่งนะครับใช้แทนผู้พูด สมมุติครูโอ๊ตพูดกับเพื่อนครูโอ๊ตนะอ่ะยกตัวอย่างนะเช่นอ่า ขวด เห็นขวดไหมเนี่ย อ่ะสมมติ วาดรูปก็ได้วาดรูปก็ได้ง่ายดี นะครับ นี่นะมองรูปเลยนะ สมมติโค้ชอยู่นี่นะโค้ชอยู่นี่ โค้ชเนี่ยเรียกแทนตัวเองนะโค้ชก็จะเรียกแทนตัวเองว่าอ่ะ ฉัน นะนี่คือฉันถูกไหม ฉันเรียกแทนตัวเองว่าอะไรดิผมก็ได้นะครับเรียกแทนตัวเองว่า อ่าเราอะไรก็ได้นะครับ แล้ววันหนึ่งโค้ชก็มีเพื่อนมาคนหนึ่งนะครับโค้ชก็มีเพื่อนมาคนหนึ่งเพื่อนโค้ชเพื่อนโค้ชมีผม เพื่อนโค้ชมีหน้า อ่ะเดินมาเจอกันปุ๊บโค้ชก็จะเรียกเพื่อนว่า อ่ะโค้ชสมมติโค้ชเรียกเพื่อนโค้ชเรียกเพื่อนว่าอะไรได้บ้าง เรียกเพื่อนว่าอ่าเธออ่าเรียกเรียกเรียกเพื่อนว่าเธอ นะครับเรียกเพื่อนว่าอ่าคุณนะครับ นะ ถ้าเจอลักษณะนี้นะครับ ครูโอ๊ตคือบุรุษที่หนึ่งนะเห็นไหม อะไรก็แล้วแต่ที่เรียกแทนตัวเองเนี่ยคือบุรุษที่หนึ่ง ใช่ไหม เข้าใจยังเริ่มเข้าใจยัง อ่านะครับ คำสรรพนามคำคำสรรพนามนะครับมีหนึ่งชนิดคือบุรุษสรรพนามนะครับชนิดแรกคือบุรุษที่หนึ่งถูกไหมบุรุษที่หนึ่งคือแทนแทนตัวเองแทนผู้พูดโค้ชเลยบอกว่าเนี่ยนี่คือครูโอ๊ตถูกไหมอะไรคำอะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้เรียกตัวเองเนี่ยคือบุรุษที่หนึ่งหมดเลยนะครับนะคือสรรพนามบุรุษที่หนึ่งหมดเลย ต่อไปเพื่อนโค้ชเนี่ยเพื่อนโค้ชเนี่ยนะครับนะคนที่คุยด้วยเนี่ยนะ คำอะไรที่เราใช้เรียกเขาคำเหล่านี้ถือว่าเป็นสรรพนามบุรุษที่สองนะครับ อ่าบุรุษที่สอง คือแทนผู้ที่เราอ่าผู้ฟังนะคือคนที่คุยกับเรานั่นเองนะครับสมมุติโค้ชมีเพื่อนคนที่โค้ชคุยด้วยอยู่ปัจจุบันเนี้ยคือบุรุษที่สองเช่นโค้ชคุยกับนักเรียนอยู่ผ่านผ่านหน้าจอเนี่ยถูกไหม ถือว่าเป็นบุรุษที่สอง นะครับ อ่ะเรียกว่าอะไรบ้างเรียกว่าเธอเรียกว่าคุณเรียกว่านายนะครับเวลาเราเรียกใครเนี่ยนะคือคนที่คุยด้วยเราเรียกคนที่คุยด้วยว่าว่าอะไรเนี่ยนั่นแหละคนนั้นคือบุรุษที่สองนะครับ เนี่ยเธอท่านใต้เท้าคุณนายนะครับนะท่านเนี่ยอาจจะใช้กับคนที่สูงกว่าเราอาวุโสกว่าเรานะครับใต้เท้าก็อาจจะใช้กับพระมหากษัตริย์หรือคนในราชวังอะไรแบบนี้นะครับ แต่บุรุษที่สามนะครับมีหนึ่งสองก็ต้องมีสามนะครับหนึ่งแทนตัวฉันสองคือคนที่เราพูดด้วยนะ สามคือสมมุติโค้ชกับเพื่อนคุยกันแต่โค้ชคุยถึงอ่ะสมมติคุยถึงผู้หญิงคนนี้คุยถึงผู้หญิงคนนี้ อ่ะคุยถึงผู้หญิงคนนี้คุยกันเฮ้ย เห็นเห็น เห็นเขาคนนั้นไหม เห็นเขาคนนั้นไหมเห็นเขาไหมอ่ะโค้ชก็ถามถามเพื่อนโค้ชว่าเห็นเห็นเขาไหมคือเห็นคนนี้ไหมอ่ะเห็นคนนี้ไหมนะครับคำว่าเขาในที่นี้นะครับนะ คือบุรุษที่สามคือผู้ที่เรากล่าวถึงนั่นเองนะครับคือผู้ที่เรากล่าวถึงคำอะไรที่ใช้เรียกผู้ที่เรากล่าวถึงอ่ะมันเป็นอย่างนั้นอ่ะสมมติโค้ชคุยกับคุยกับพวกเธออยู่ในในหน้าจอนี่ใช่ไหมโค้ชก็กล่าวถึงอีกคนนึงว่า เนี่ยพวกเธอดูไว้นะไอคนนั้นน่ะนะคนนั้นน่ะ มันทำตัวไม่ดีเลยนะครับเขาทำตัวไม่ดีต่อสังคมเห็นไหมโค้ชพูดถึงอีกคนหนึ่งสมมติอีกคนหนึ่งที่โค้ชพูดถึงอยู่เนี่ยใช้แทนว่าเขาเห็นไหมคนคนนั้นแหละคือบุรุษที่สามนะครับ นี่คือคำสรรพนามทั้งสามบุรุษนะ เอาใหม่นะบุรุษที่หนึ่งคือแทนตัวเองนะครับ แทนตัวเองนะครับหรือแทนผู้พูดนะครับ บุรุษที่สองคือแทนผู้ฟังบุรุษที่สามคือผู้ที่เรากล่าวถึงแล้วอะไรบ้างล่ะนะครับบุรุษที่บุรุษที่หนึ่งแทนตัวเองมีอะไรบ้างอ่ะข้าพุทธเจ้านะครับก็อันนี้ใช้กับพระมหากษัตริย์นะบรรทัดนี้ใช้กับพระมหากษัตริย์หมดเลยนะครับ นะ ต่อไปก็อ่าเรียบร้อยหน่อยอาจจะใช้กับเวลาเราพูดกับอ่าผออะไรอย่างนี้นะครับกระผมดิฉันนะครับก็จะมีความเรียบร้อยนะครับ อ่าอาจจะนี่อาจจะแทนกับคนที่ อ่าเล็กลงมาหน่อยก็ผมดิฉันธรรมดานะครับแต่นี่คุยกับเพื่อนก็ฉันกับเรานะครับนี่คือแทนตัวเองถูกไหมให้นึกถึงเวลาเราคุยกับเพื่อนแบบนี้เราเรียกแทนตัวเองว่าอะไรนั่นแหละคือบุรุษที่หนึ่งหมดเลยนะครับ นะแต่ต้องไม่มีชื่อนะไม่ใช่ชื่อนะสมมติครูโอ๊ตเรียกแทนตัวเองว่าครูโอ๊ต แต่มันไม่ใช่คำสรรพนามเพราะมันคือคำนามถูกไหมคำสรรพนามต้องเอามาแทนชื่อนะครับ ต่อไปผู้ฟังมีอะไรใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนะครับเวลาคุยกับอ่าอันนี้เป็นอ่าเป็นคนในราชวังหรือพระมหากษัตริย์นะครับจะเรียกเราจะเรียกท่านก็ต้องเรียกว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทถูกไหมพระคุณเจ้าก็อาจจะเป็นเรียกพระนะครับ คุณท่านก็อ่าก็คนใหญ่โตหน่อยเธอก็เออเวลาคุยกับเพื่อนนะครับนะตามอันนี้ตามระดับลงมานะครับ อ่าบุรุษที่สามคือคนที่เรากล่าวถึงนะครับคือพระองค์นี่เห็นไหมเวลากล่าวถึงอีกองค์หนึ่งก็ต้องใช้แทนว่าพระองค์นะครับ อ่าบุรุษที่สามนะครับเวลาเรากล่าวถึงเวลาคุยกับพระ กล่าวถึงพระอีกรูปหนึ่งก็ต้องเรียกว่าท่านนะครับอะไรประมาณนี้นะ อ่าเขาพวกเรานะครับมันจะมีบางคำนะครับที่สามารถอยู่ได้ทั้งสองบุรุษคือคำว่าท่านนะอยู่ได้ทั้งบุรุษที่สามและบุรุษที่สองนะครับ อ่า นี่ทีนี้มาดูตัวอย่างประโยคนะครับ มีดูตัวอย่างประโยคนะ มาดูตัวอย่างประโยคที่เขาให้มานะครับ ก็ครูโอ๊ตเนี่ยนะให้มา ดิฉันชอบคุณ ท่านมากที่ช่วยให้ดิฉันมีงานทำนะครับดิฉันนี้ก็หมายถึงตัวเองถูกไหมดิฉันคือบุรุษที่หนึ่ง นะครับ ท่านคือบุรุษที่สอง นะ ท่านคือบุรุษที่สองเพราะคุยกับท่านถูกไหมก็ท่านก็ต้องเป็นบุรุษที่สองนะครับ คุณเห็นไหมคุณเป็นคนมีน้ำใจคุณบุรุษที่หนึ่งนะอ่ะคุณเป็นคนมีน้ำใจคุณคือบุรุษที่สองถูกไหมเพราะเราคุยกับคุณนะคุณนะคุณน่ะคุณเป็นคนมีน้ำใจมากผมขอชื่นชมผมคือบุรุษที่หนึ่งนะครับ สองอ่าอ่าไม่ใช่เธอดูแลพ่อเป็นอย่างดีเห็นไหมคุยกับอีกคนนึงว่าเธอเพราะฉะนั้นนี่คือบุรุษที่สอง นะครับ ไม่ปล่อยให้ท่านต้องลำบากนะไม่ปล่อยให้ท่านต้องลำบากคือท่านคือกล่าวถึงอีกคนนึงนะนี่คือเห็นไหม ท่านต้องลำบากนะเรียกเป็นท่านก็เป็นบุรุษที่สาม อาตมาขอให้โยมอย่าไปรังแกพวกมันเลยอาตมาอันนี้แสดงว่าแสดงว่าตัวเองเป็นพระถูกไหมก็ต้องเรียกแทนตัวเองว่าอาตมาอาตมาจึงเป็นบุรุษที่หนึ่งนะครับ พวกมันก็คือบุรุษที่สามคือสมมติคุยกับครูบวชเป็นพระแล้วคุยกับอ่ะคุยกับนักเรียนอยู่ถูกไหม บอกว่ากล่าวถึงอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นสัตว์ก็ได้อ่ะอย่าไปรังแกพวกมันเลยนะครับแสดงว่าพวกมันเป็นบุรุษที่สามถูกไหมฉันกับเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เราอ่าตั้งแต่เด็กเรารักกันมากนะครับก็ฉันเป็นบุรุษที่หนึ่งเขาบุรุษที่สามแล้วก็เราคือบุรุษที่หนึ่ง นะครับเขากับอ่าฉันกับเขา ประมาณนี้นะครับ การบ้านก็เป็นการแต่งประโยคเหมือนอย่างเงี้ยแหละแต่ห้ามลอกนะบอกก่อนนะครับห้ามลอก อ่ะโค้ชจำได้นะว่าประโยคไหนโค้ชใช้แล้วนะ นะครับห้ามลอกประโยคนี้มานะครับ อ่ะการบ้านนะครับจงแต่งประโยคที่มีคำสรรพนามตามคำสั่งต่อไปนี้นะ ประโยคแรกนะครับเป็นประโยคที่มีบุรุษที่หนึ่งและบุรุษที่สอง ลักษณะเหมือนเมื่อกี้เลยเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้เลยนะครับบุรุษที่หนึ่งคืออะไรบุรุษที่สองคืออะไรให้จินตนาการเอานะครับว่าเอาสมมติบุรุษที่หนึ่งคือตัวเองถูกไหมบุรุษที่สองคือคนที่เราพูดด้วยก็อาจจะเป็นประโยคอาจจะเป็นประมาณว่า ฉัน ชอบที่เธอทำกับข้าวอร่อยเห็นไหมฉันชอบที่เธอเห็นไหม ฉันชอบ ที่เธอ อ้าวเขียนผิด ฉันชอบที่เธอ ทำ กับข้าว อ่ะแค่นี้ก็ได้อ่ะฉันชอบที่เธอทำกับข้าวนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้แล้วว่าคำว่าฉันเป็นบุรุษที่หนึ่งนะครับเธอคือคนที่เราพูดด้วยถูกไหมเป็นบุรุษที่สองนะครับดูตัวอย่างคำเอาข้างหน้านะครับหน้าคลิปเอาย้อนเอาดูนะครับโค้ชเฉลยให้หนึ่งข้อไม่เฉลยหรอกนะใครแต่งเองได้ก็จะดีมากนะครับนะแล้วก็บอกก่อนนะว่าใครที่แต่งตามตัวอย่างนะครับครูโอ๊ตก็จะ ตัดคะแนนไปนะครับนะตัวอย่างนี้นะห้ามลอกนะครับ อ่ะวันนี้นะครับมีการบ้านให้แต่งประโยคห้าประโยคใครไม่เข้าใจในเรื่องคำสรรพนามนะครับก็สามารถสอบถามในไลน์กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ